เราอยู่กับบูธ ECU Shop นะครับผม มาดู3ประตูครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ รบกวน present คันนี้ดูหน่อยครับว่ายังไงครับผม
ได้เลย
EG คันนี้
คันนี้จุดเด่นเลยมันคือไม่ใช่สามประตูทั่วไปมันคือ EV ครับ
EV ใช่ไหมครับพี่
EV 100%ก็คือใช้มอเตอร์สามลูกครับ ก็อนุกรมกัน
มอเตอร์3ลูก อ๋อ มันดูไงครับพี่ว่า3ลูกอะครับ
ครับลูกนี้ลูกแรก
ลูกแรกนะครับ
ลูกที่สองแล้วก็ลูกที่สาม
อ๋อ อืม ครับผม
สามตัวเนี้ยรวมกันแล้วแรงม้าอยู่240แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่600นิวตันเมตรครับ
นี่ครับ โอ้โฮ
แล้วก็ชนกับเกียร์
ถือว่า
sequential ครับ เกียร์ Quest
อ๋อเกียร์ Sequential นะครับ
5 speed
อืม
เป็นเกียร์ที่ใช้ในรถ drag ครับ
อ๋อ ครับผม
เป็นวิธีเข้าก็เป็นแบบ I pattern เลย
Pattern เลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วพวกนี้เราได้เซตอะไรไหมครับ พวกแบบว่าองศาของเครื่องอะไรเงี้ย ของแบบว่ามอเตอร์อะครับ
อ๋อมอเตอร์มันก็คือมันจะไม่ต้องใช้ พวกน้ำมันเครื่องมันก็ไม่ต้องรักษาระยะอ่างน้ำมันเครื่องเหมือนเครื่องยนต์แต่ว่าเราก็
อืม อ๋อครับ
balance น้ำหนัก
อืม
ให้เป็นอารมณ์แบบ balance ตัวน้ำหนักมอเตอร์ให้เท่ากันกับตัวแท่นเครื่องอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
ให้เท่ากัน อ๋อครับ
เป็นขับหน้าเนาะก็วางระยะประมาณนี้อะไรอย่างนี้ครับ
อืม แล้วงี้ก็ถือว่าแรงไหมครับ ต้นๆเนี่ยแรงไหม
สำหรับผมว่ามันแรงมากเลยนะ
มันดึงเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่จุดเด่นของมันคือแรงบิดมันครับอยู่600นิวตันเมตรซึ่งมันจริงๆมันเหมือนอารมณ์ feel รถกระบะเลยแต่แรงม้ามันก็เยอะด้วยอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่ามันเยอะมาก อืม อืม แค่นิดเดียวนี่ แล้วถ้าอย่างงี้นี่จะมี project เพิ่มมอเตอร์ไหมครับ หมายถึงว่าจาก 3เป็น4อะไรเงี้ยครับ
อ่า อาจจะเพิ่มสเปคมอเตอร์ขึ้นไปแทนจำนวนมอเตอร์อาจ จะเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วแต่อาจจะเป็นสเปคมอเตอร์ที่สูงกว่านี้อันนี้เราทำมาก่อนคันแรกลองดูก่อนใช่
อาจจะเยอะอ๋อ อืม อ๋อ ครับผม งี้ภายในก็เป็นตุ๊กแกใช่ไหมพี่
ตุ๊กแก
อ๋อตุ๊กแกนะภายใน
ภายในหายาก จริงๆคันนี้มันมีแอร์มีอะไรใช้งานได้เหมือนรถบ้านเลยครับเอาใช้งานประจำวันได้เลย
อ๋อครับ นี่เกียร์ครับ เกียร์ อ๋อ อันนี้เปิดได้ไหมครับพี่ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ครับผม นี่ครับ
เกียร์ก็คือเป็นดึงอย่างเดียว ใช่ครับเป็นเกียร์ไอ
อ๋อ เกียร์ไอนะครับ อืม
เกียร์เควส
งี้เรารู้รอบไหมครับพี่อย่างงี้
ใช้กันรถ รอบเหมือนเครื่องยนต์เลยครับประมาณ 9,000 ใช่
เครื่องยนต์เลยใช่ไหมครับอืม ก็ลากได้เยอะอยู่เหมือนกันนะพี่
ใช่ครับลากได้เหมือนรถยนต์เลยครับและได้เหมือนเครื่องยนต์เลยใช่
อืม อืม แต่แค่มันจะไม่มีเสียงเฉยๆใช่ไหม
ไม่มีเลย <laughs> มีเสียงมอเตอร์นิดหน่อย
อ๋อ ครับ แบบมาแบบเงียบๆเลยอย่างงี้
แล้วก็อันนี้เป็น
แล้วข้างหลังคืออะไรครับพี่อันนี้
ตัวนี้เป็นตัวคอยเหมือนกับเช็คแบตเตอรี่ว่าทำงานผิดปกติไหมถ้าเซลล์ไหนมันมีปัญหาอะไรเงี้ยครับมันก็จะตัดการทำงานให้
อ๋อ อ๋อ คล้ายๆเป็นกล่องสมองไหมอย่างงี้ไหมครับ
เพื่อป้องกัน สมองของแบตเตอรี่ประมาณนั้น
แบตเตอรี่ใช่ไหมครับคล้ายๆ
ใช่ครับ
ECU อย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับแต่เป็นเฉพาะของแบตเตอรี่ส่วน
อ๋อแบตเตอรี่ อืม
VCU เราจะเรียกกันว่า VCU แล้ว
VCU อันนี้นะครับรายละเอียด
ปกติถ้าเป็นเครื่องยนต์จะเป็น Engine อันนี้ก็เป็น VCU เลย
อ๋อ ครับ
ก็คือคอยสั่งการทำงานของมอเตอร์ทั้งหมด แล้วก็พวกมอนิเตอร์ต่างๆของรถเดี๋ยวอนาคตมันจะมีพวกจอควบคุมแอร์ควบคุมการทำงานของมอเตอร์อะไรอย่างนี้
อืม อ๋อครับคล้ายๆรถแบบรถบ้านปกติเลย
ใช่ครับเหมือนรถ EV ที่ขายตามท้องตลาดเลยใช่ครับผม
คือใช้งานได้ปกติเลย EV อืมแต่แค่มาอยู่ใน body 3ประตูโอ้โฮ
ใช่
อืมนี่ครับประมาณนี้ครับผม แล้วงี้งบประมาณเท่าไรครับสมมุติว่า
ตอนนี้ยังไม่เคาะเพราะว่าคันนี้เราทำมาเอาเน้นแรง ในอนาคตอะถ้าแบบทำแล้วเป็นชุด
อ๋อ
kit ขายในรถบ้านราคาจะถูกมาก
อืมถือว่าราคาจับต้องได้
ต้องได้แน่นอนครับ
อืมสำหรับคนที่อยากเล่นรถ EV นะครับ
ใช่ครับ
อืมนี่ครับถือว่า คล้ายๆเหมือนเก็บร่มไหมครับอย่างงี้
ใช่ครับ
คล้ายเก็บร่มคล้ายเหมือนรถยนต์เหรอครับคล้ายๆเหมือนเครื่องเลยครับ
ใช่ครับพยายามเก็บโล่งที่สุดเลย
อืม เดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับ
ยินดีเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่สวัสดีครับ